ครับ ครับผม มาถ่ายรูปหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
ก็คือหนูพร้อมผสมมันจะมองไม่เห็นนมนะครับ มันจะไม่มองไม่ดูว่ามันลูกเปิดไม่เปิดนะครับ แต่ก็คือเราจะนับอายุกันประมาณนี้นะครับ คือประมาณเนี้ยแต่ต่อไปอย่างสมมติว่า เขาผสมติดแล้วหลังจากนี้ประมาณ2 อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ แต่หลังจากนี้ประมาณสัก3 วันถ้าเขาผสมคืนนี้ติด เขาจะเห็นนมเลยนะครับก็คือฮอร์โมนมันจะสร้างขึ้นมาเอง คือช้าอาจจะประมาณ1 อาทิตย์ แต่ถ้าหลังจากนี้ก็คือเนี่ยจะ1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ยถ้าหลังจากนี้2 อาทิตย์มันยังไม่เห็นนมใช่ไหมครับ ยังไม่เห็นเรานมขึ้นตรงเนี้ย ให้เราสลับสลับก็คือเอาตัวเมียเนี่ยเอาตัวเมียจากบ่อเนี้ยมาใส่ตัวผู้อีกบ่อหนึ่งไม่ใช่เอาตัวผู้ไปสับสลับนะครับ เพราะว่าตัวเมียใช่ครับตัวเมียมันจะหวงบ่อ นะครับ ก็คือให้ตัวผู้มันลงก่อน สลับเฉพาะตัวที่มันไม่ท้อง เราเช็คว่าบ่อเนี้ยไม่ท้อง ถ้าท้องตัวหนึ่งไม่ต้องสลับ แล้วเขาก็จะท้องขึ้นมาเอง แต่ถ้าไม่ท้องเลยก็คือเขาอาจจะไม่ยอมกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาเอาตัวเมียบ่อนี้มาใส่บ่อนี้ครับ ไม่งั้นถ้าเราไม่สลับแล้วก็คือมันจะคอยนาน เพราะบางก็คือหนูมันไม่ยอมกัน ก็เหมือนคนน่ะอยู่ด้วยกันตั้งนานอะไรไม่ยอมกันเป็นเพื่อนกันตั้งนานอะไรประมาณนี้แหละก็คือหลังจากนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ค่อยเช็คครับว่าบ่อไหนยังไม่มีนมขึ้น ก็ให้สลับ หรือเราจะรอไปเดือนหนึ่งก็ได้แต่มันช้าไง
เป็นคนเล่นประกาศบ่พี่
เอ้าผู้เลี้ยงนี่ก็ต้องเอามือค้นค้นค้นมึงก่อนนี่ครับ
ว่า
แมน
คนเลี้ยงมันเลี้ยงคนเลี้ยงสินะ
อย่าให้เขาตกใจครับ คือการจับหนูอย่าจับอย่างนี้อย่าจับลงมาต่ำครับ เวลาเขาจะงูหัวเนี่ยเราสะบัดไม่ได้ ต้องจับไกลที่สุดครับ แต่อย่าจับไปไฟอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยพอดี ครับประเดิมเลยครับ ประเดิมเลย ครับผมประเดิมไปไปนิดนึง
ครับผม
นั่นแหละครับผมหนูไม่ดูครับไม่ตกใจเท่าไหร่ วันไหนก็ได้ครับโอเค ครับผม มาถ่ายรูปหน่อย กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม สวัสดีครับนะครับเนาะมื้อนี้มาพ้อกับหนูนาเล็กฟาร์มขอนแก่นนะครับเนาะมื้อนี้นะครับก็มาส่งหนูนะครับเนาะมาส่งหนูลูกฟาร์มนะครับอยู่ อำเภอเมืองนะครับ อุตรดิตถ์นะครับเนาะหลายหม่องนะครับที่ผมไปส่งนะครับแล้วก็อัปเดตบ่ได้นะครับ มันเป็นพื้นที่สีแดงนะครับเนาะก็บ่ค่อยได้อัปเดตบ่ค่อยได้ลงให้นะครับก็ไปส่งอยู่เรื่อยๆนะครับไปส่งตลอดนะครับพักมือสองมือก็ไปส่งนะครับเนาะ แต่ว่าบ่แม่นว่าบ่ไปส่งเงียบหายไปเลยนะครับ มันเป็นพื้นที่สีแดงนะครับ ผมอัปเดตบ่ได้นะครับเนาะก็ต้องเข้าใจเนาะเป็นในลักษณะแบบนี้เดี๋ยวก็สิอัปเดตย้อนหลังให้กันให้เบิ่งนะครับเนาะว่าช่วงนี้เป็นยังไงนะครับเนาะ ก็นะครับก็ช่วงนี้นะครับเนาะก็คือนะครับมัน ผมครับเป็นพื้นที่นะครับเนาะตอนนี้มันเริ่มร้อนแล้วนะครับเนาะการนอนผมนะครับมันก็เริ่มสิแตกต่างขึ้นไปอีกนะครับเนาะผมก็ต้องเดินทางประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับเนาะฮอดกับตี 3ตี 4นะครับนอนก็ จังหูกันแหละครับเนาะกับตี 4ฮอด เที่ยงเอียงประมาณเนี่ยก็ไปส่งหนูนะครับเนาะบ่ายโมงบ่ายสองจากก็ไปส่งหนูนะครับแต่ว่าบ่ายโมงบ่ายสองผมไปส่งหนูก็ห่างเพิ่นประมาณ5โล10โลนะครับเนาะ ผมบ่สามารถเดินทางนะครับช่วงกลางวันได้นะครับแบบ9 โมงเช้าเนี่ยไปส่งบ่ายสองบ่ายสามจังซี่นะครับแดดมันร้อนเนาะมันตายจังซี่นะครับเนาะผู้ใดติดต่อผมยากก็จะว่ากันเนาะนะครับเดี๋ยวจังไดผมก็สิโทรกลับนะครับเพราะว่าผมบ่ได้รับเพราะว่าผมพักผ่อนเนาะเดี๋ยวจังไดก็สิพาไปเบิ่งบ่อกันนะครับเนาะอันนี้ก็สิไปเบิ่ง ให้เบิ่งบ่อลูกค้านะครับเนาะไปเบิ่งบ่อลูกฟาร์มนะครับเนาะว่ามันเป็นในลักษณะแบบใดนะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะ
มันให้ลูกก็ มันก็ยากเหมือนกันนะมันดอกมันติดแต่มันก็ร่วงแต่ถ้าอยู่ ในป่านู่นน่ะมี เขานะเลยไปอีกประมาณสัก
มันเป็นเพราะอะไรความชื้นเหรอ
ครับน่าจะเป็นความชื้นนะ
โอ้ ความชื้นของอากาศด้วยเนาะ
ครับ ถ้าไปนู่นประมาณสัก10 กว่าโลอ่ะเนี่ยอันนั้นติด
เหรอ
ถ้าลูกเขาติด
ตอนนี้มีลูกไหมครับตอนนี้เขามีทุเรียนกันไหม
ตอนนี้ก็เพิ่งออกดอก
เพิ่งออกดอกเนาะ
ครับ
อ๋อเพราะว่าเห็นชะนีแล้วเห็นปลาจีนไง
แต่ของนู้นน่าจะมีนะข้าง
ปลาจีนเห็นชะนีไงผมไปนั่นดิปลาจีนไง อันนี้ทำไมเป็นแบบนี้ครับ ไอ้
อะไร
กระบอกหรือยังไงครับ
อ๋อไอ้นี่
นี่ไง
ระบายอากาศครับ
อ๋อระบายอากาศเนาะ
ครับ เพราะหน้าร้อนโถนี้ก็ร้อนนะเพราะว่า
ครับ
ถึง40อ่ะ
โอ้โห40ใช่ไหม
ครับ
แต่ก็คือผมดูแล้วเนาะอันนี้มันไม่ค่อยจะมีปัญหาหรอกเพราะอะไรเพราะว่า มันมีต้นร่มไม้ไงอาจจะมีลมไง
ครับ
แต่ว่าคือถ้าไปอยู่ชุมชนอย่างนั้นมันมีร่มไม้ไม่มีลมมันก็อาจจะร้อนๆหน่อยแต่ตอนนี้คือใช้แสลงธรรมดา
ครับ แต่ร้อนมันก็ ไม่เท่าไหร่นะก็พอได้แหละถ้ามันก็พอมีลมมีอะไรนะ
ครับ ถ้าอยากให้มันระบายใช่ไหมลองขึ้นอีกครับ ข้างๆเนี่ย
อ๋ออ๋อนี่เหรอ
นี่ ใช่ครับเอาตัดเอาฝาเศษฝาอะไรพวกเนี้ยมาลองข้างๆนี่
ครับ เดี๋ยวก็ลองที่หลัง
ครับ กี่บ่อครับนี่
อันนี้20นะ
20ใช่ไหมพอวอมาแถมอยู่ยัง
ไอ้ 21นี่
21โอเคได้21ก็คือเอาใส่บ่อแถม
21 ก็เตรียมแล้ว21
ก็คือเดี๋ยวอันนี้เคยเลี้ยงยังครับ
ยังเลย
ยังเลยเนาะเดี๋ยว
ครับ
เอาอาหารก็ได้ครับเอาอาหารหรือเรามีหญ้าฟางก็ได้เนาะฟางมาใส่กับอาหารมาใส่
ฟางมี
ฟางกับอาหารมาใส่น้ำมาเติมไปแล้วเนาะ น้ำมาเติมไปแล้ว
อันนี้อาหารยังไม่ได้
ไม่เป็นไรเอา
ซื้อเลยข้าวโพด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีข้าวโพดใช่ไหมครับ
ครับ
เอาคือเอาถาดมันมาวางก่อนแล้วข้าวโพดมาวางก่อนก็ได้ไม่เป็นไรก็คือเย็นนี้ก็ให้ก็ได้แต่ก็คือต้องให้เขาลงได้ลงกินน้ำก่อนเนาะ นะครับผม อันไม่แก่เลย
แต่ถาดอันนี้ก็มีนะถ้วยมีนะ
ครับครับ
ต้องลงใหม่เลย
ครับ ก็คือมันก็คล้ายกับบ่อขุนบ่ออะไรนี่แหละมันก็ทำนะครับต่อบ่อเหมือนกันนี่แหละแต่ก็คือเอาง่ายว่ามันเป็นบ่อสี่เหลี่ยมเนาะมันเหมือนบ่อกลมบ่อกลมระวังแล้วมันจะพื้นที่มีพื้นที่กว้างกว่านี้บ้างมัน
ที่ว่างเยอะนะ
เยอะ ครับผมแต่ก็ตัวนั้นก็คืออาจจะไม่มีอะไรประมาณนี้ไง เดี๋ยว อันนี้ทำทุเรียนเหรอครับ
อะไร
ไอ้ทุเรียนทำมัน
ครับ
อ๋อ
กล้ามันครับ
ก็คือเพาะเมล็ด แล้วก็เสียบยอดใช่ไหมดีไง
อันนี้ยังไม่เสียบคือว่าเขาเรียกทุเรียนธรรมดา
อ๋อทุเรียนมันธรรมดาก็คือเป็นเพาะเมล็ดใส่ถังไว้
เอาเมล็ดใส่ถังไว้
อ๋อเพราะว่าส่วนมากไงส่วนมากที่เขาจะไม่ทำให้ใหญ่ขนาดนี้ไงไม่เหมือนเราทำเองเนาะ
ครับ
ยังไงก็
เดี๋ยวไปดูนี่ครับ
ครับครับครับ โสดโอ้ ก็มื้อนี้นะครับเนาะลูกค้าเพิ่นอยากธุระอยู่นะครับเขาก็เลยมาใส่แกบให้นะครับเหตุผลที่ใส่แกบเนาะก็คือใส่แกบเพื่อให้มันดูดความชื้นนะครับของบ่อนะครับดูดความชื้นของขี้หนูให้มันแห้งเร็วให้มันบ่ไปติดกับบ่อหนูนะครับนี่คือเหตุผลที่ใส่แกบนะครับเนาะบางคนยังบ่ฮู้ว่าใส่แกบเพื่อหยังนะครับเห็นเขาเจ้าใส่ก็ใส่ไปนะครับแต่อันนี้ <laughs> เขาใส่เพื่อจะขี้หนูมันออกมาเสียมันอาจจะมีความชื้นนะเนี่ยมันออกอาจจะแฉะสินะมันถือแกบอาจจะแห้งเลยนะครับเนาะบ่ให้มันลงพื้นบ่อ ว่าให้มันไปติดกับ พื้นจะได้แซะจะได้หยังสิเนาะครับเนาะในลักษณะแบบนั้นเนาะก็ใส่พอสมควรก็ใส่พอ ให้มันฮอดพื้นนี่แหละจักประมาณจักอาจจะบ่ถึงเส้นดอกนะครับเนาะเพราะว่ามันสิใส่หลายขนาดใดคันหนูมันเชียมันก็คือเก่านะครับเนาะก็ใส่พอดีๆงามๆเนาะครับเนาะแล้วก็ไปใส่ฟางกันเนาะ
เย็น
ใช่ครับหรือเราให้เฉพาะตอนเช้าก็ได้ สำหรับพ่อแม่พันธุ์นะครับหรือให้เช้าเย็นก็ได้มันไม่ได้ต่างกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการกินเพื่อที่จะใหญ่อะไรขนาดนั้นนะครับเขากินเพื่อที่จะบำรุงว่าเขากินแต่ละวันเพื่อจะได้สร้างมดลูกเพื่อได้สร้าง
อ่า
เลี้ยงลูกเฉยๆแต่ว่าเป็นหนูขุนอยากให้ใหญ่ก็คือให้สองเวลาหน่อยเพราะว่าตัวเล็กก็อาจจะคิดได้หนักอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อให้สองเวลา
ใช่ครับอาจจะให้เช้าเย็นอะไรประมาณนี้ให้เช้าบ่ายอะไรประมาณเนี้ย
ไอ้แต่เพราะ
แล้วแต่เราสะดวกเลยครับ
อย่างพ่อแม่พันธุ์นี่ ไอ้ให้ประมาณไหนไอ้
ก็คือเราอยู่ที่เราเนาะเราก็สังเกตเอาครับว่าตัวเราแต่ละบ่อมันกินขนาดไหน
เยอะ อ๋อ
ตอนแรกก็คือเราให้จำนวนน้อยก่อน
อืม
จำนวนน้อยก็คือครึ่งแก้วนะครับเราให้ครึ่งแก้วไปก่อนแต่ถ้ากินหมดใช่ไหมเราก็เพิ่มขึ้นครับ
อืม
ก็ให้สังเกตเอาในแต่ละพื้นที่เพราะว่ามันจะไปบอกเลยไม่ได้บางตัวก็คืออาจจะกินมากกว่านั้นอะไรประมาณนี้
เราก็ ธรรมดาที่เขาให้กันก็สัก
ประมาณครึ่งแก้วนี่แหละครับ
แค่ ครึ่งแก้วครึ่งแก้วไอ้นี่เนี่ยนะ
ประมาณใช่ครับประมาณครึ่งแก้วนี่แหละแต่คือถ้ามันกินหมดไงเราก็เพิ่มเป็นแก้วนึงอะไรประมาณนี้แต่ถ้าเราให้แก้วนึงเลยปุ๊บ
แล้ว
อาจจะเล่นอาหาร
อืม
ลักษณะแบบนี้เนาะ
ถ้าให้เยอะมันจะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ทำไมเขาถึงให้สองเวลาเพราะว่าหนูมันชอบเล่นอาหารครับทำไมไม่ให้เวลาเดียวครั้งเดียวไปเลยก็เหมือนเราแหละทำไมเราไม่กินข้าววันเดียว พอเลยลักษณะเดียวกันครับ
ใช่ใช่มันต้องดูด้วยว่าอิ่มไม่อิ่มนะ
ครับลักษณะเดียวกัน แต่ก็คือไอ้ส่วนมากเนี่ยถ้าไม่แตกเนี้ยไม่ค่อยกินนะครับเอาให้ดูว่ามันจะกินไม่กินนะครับส่วนมากก็จะกินเป็นเม็ดเลยเพราะว่าเขาชอบแทะเป็นลงเป็นสัตว์พันธุ์แทะมันไม่ค่อยแทะเม็ดเล็ก
อ่า เม็ด อ๋อ อ๋อ อย่างงั้น อย่างงั้น อ๋ออย่างงั้นต้อง อย่างงั้นก็ลองไปซื้อใหม่เพราะว่า
อ่า ครับผม
มีพวกนี้เนี่ยมี
ครับครับให้ตัวนี้ไปก่อนแต่ก็คือถ้าเราจะซื้อใหม่ก็คือแนะนำให้เป็นเมล็ดที่เขานั้นดีกว่าครับที่สีออกไม่ใช่บดแบบนี้ ครับผม อันนี้ตัวผู้นี่แน่นอนอันนี้เนาะ
เบิ่งอยู่หูมันน่ะ สิติดไว้อยู่หูมันดอก
ครับ
นี่ตัวอันนี้ตัวผู้เหรอ่ะ
ตัวผู้ครับตัวผู้ดูออกไหมครับ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับก็คือตัวผู้จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับการจับก็คืออย่ามาจับต่ำอย่างนี้นะครับให้จับสูงๆนิดนึง
อืม อ๋อครับ
ประมาณนี้นะครับให้จับประมาณเนี้ย
ครับ
อย่าจับปลายเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะสะบัดบางตัวก็คือมันเจ็บมันสะบัดมันจะดิ้นหลุดได้มันจะหมุน
อ่า
แต่ถ้าเราจับประมาณเนี้ยก็คือเวลาเขางูหัวเราก็สะบัดได้ครับผมในลักษณะแบบนี้ครับโอเคครับผมเอาหย่อนเลยครับบอลละตัวครับ ตัวเนาะ แป๊บนึง จะให้ ถ่ายรูปหน่อยนะครับตอนเหยียบที่ครับผม มาถ่ายรูปหน่อย
หนึ่ง สอง สาม
ครับผม
ครับผม
หนูจะดุไม่ดุอยู่ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงนะครับ
อืม
ถ้าคนเลี้ยงได้สัมผัสได้จับเขาอย่างเงี้ย ผมไม่แนะนำให้ใช้ครีมเท่าไหร่เพราะว่าครีมเขาเจ็บเขาจะป้องกันตัวครับ
อืม
ถ้าเรานั้นก็คือใช้เป็นถุงมือดีกว่าครับ ก็คือบ่อเราไม่ได้สูงมากไม่ต้องอาจจะใช้ครีมอะไรประมาณนั้นครับ แต่คือผมเอามาให้ดูอยู่ต้นแบบว่าถ้าครีมถ้าเราจะทำเองนี่จะนั้นเป็นในลักษณะแบบไหน
อืมครับ
เริ่มบ่อนี้แล้วก็เรียงไว้นี้ครับ คือตัวผู้แถมไว้ก็คือ เป็น23ตัวก็คือแถมมา3ตัวนะครับ
อืม
เผื่อผมเดินทางมาอะไรประมาณนี้สภาพอากาศมันไม่
อืม
เมื่ออำนวยเผื่อมาช็อกอะไรประมาณนี้ครับผมเอามาไม่ครบอย่างเงี้ย
อืม อืม
<laughs> ถ้าผมมาไม่ครบก็คือมันต้องกลับไปเอามันให้ไม่ได้ไงครับแต่ก็คือเอามาแถมไว้ก่อนมันดีที่สุดมันปลอดภัยที่สุดครับ
ทาง ทางมันไกล ทางมันไกล อืม
เราเสร็จแล้วก็คือแยกก็แยกออกครับก็แยกเอาตัวผู้ออกก็ได้
ครับ
เราเอาตัวเมียไปทางนี้
ถ้าทำบ่อแล้วก็ แยกออกไปนั่นก็ได้แยกเดียวนะ
ถ้าทำบ่อเสร็จแล้วก็แยกออกไปก็ได้ครับ
หนึ่งกับหนึ่งอะไรหนึ่ง
ครับ เอาบ่อนี้เนาะ10 บ่อ
อืม
ถ้ามันขู่กันก็เอาฟางยัดเข้าไปอีกนะครับ
ครับ
เพราะว่าเราเอาผึ้งเอาใส่กันใหม่อะไรประมาณนี้มันอาจจะตกใจกันนิดนึง ช่วงเย็นๆหรือว่าช่วงที่ว่าปล่อยให้มันเงียบๆอย่างเงี้ยถ้ามันขู่กันก็เอาฟางยัดเข้าไปอีกครับ ก็คือหนูพร้อมผสมมันจะมองไม่เห็นนมนะครับ
ครับ
มันจะมองไม่ดูว่ามันลูกเปิดไม่เปิดนะครับ แต่ก็คือเราจะนับอายุกันประมาณนี้นะครับก็คือประมาณเนี้ยแต่ต่อไปอย่างสมมติว่า
ครับ อ่า
เขาผสมติดแล้วหลังจากนี้ประมาณ2 อาทิตย์หนึ่งหรือ2 อาทิตย์ แต่หลังจากนี้ประมาณสัก3 วันถ้าเขาผสมคืนนี้ติดเขาจะเห็นนมเลยนะครับก็คือฮอร์โมนมันจะสร้างขึ้นมาเอง
อืม ครับ
หรือช้าอาจจะประมาณ1 อาทิตย์ แต่ถ้าหลังจากนี้ก็คือเนี่ยจะ1 อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์เนี่ยถ้าหลังจากนี้2 อาทิตย์มันยังไม่เห็นนมใช่ไหมครับ
ครับ
ยังไม่เห็นราวนมขึ้นตรงเนี้ย
ครับ
ให้เราสลับก็คือเอาตัวเมียเนี่ยเอาตัวเมียจากบ่อเนี้ยมาใส่ตัวผู้อีกบ่อหนึ่งไม่ใช่เอาตัวผู้ไปสลับนะครับเพราะว่าตัว
ครับเอาตัวเมีย
ใช่ครับตัวเมียมันจะหวงบ่อ นะครับ ก็คือให้ตัวผู้มันลงก่อน สลับเฉพาะตัวที่มันไม่ท้อง เราเช็คว่าบ่อเนี้ยไม่ท้อง ถ้าท้องตัวหนึ่งไม่ต้องสลับ แล้วเขาก็จะท้องขึ้นมาเอง
อืม
แต่ถ้าไม่ท้องเลยก็คือเขาอาจจะไม่ยอมกันอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาเอาตัวเมียบ่อนี้มาใส่บ่อนี้ครับไม่งั้นถ้าเราไม่สลับแล้วก็คือมันจะคอยนาน
อืม อืม อืม
เพราะบางก็คือหนูมันไม่ยอมกัน
อืม
ก็เหมือนคนเนี่ยอยู่ด้วยกันตั้งนานอะไรไม่ยอมกันเป็นเพื่อนกันตั้งนานอะไรประมาณนี้แหละ
อืม อืม
ก็คือหลังจากนี้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง2 อาทิตย์ค่อยเช็คครับว่าบ่อไหนยังไม่มีนมขึ้น ค่อยสลับ
อืม
หรือเราจะรอไปเดือนหนึ่งก็ได้แต่มันช้าไง ถ้าอาทิตย์หนึ่ง2
อืม
อาทิตย์2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์เราชัวร์สุดครับผมว่ามันไม่ท้องก็คือสลับเลยครับผม
2 อาทิตย์เนี่ย อืม
เนี่ยอย่างตัวเมียอย่างนี้ปุ๊บเราไปดู ตัวผู้นะครับ ว่าตัวมันไล่เลียงกับตัวเมียอย่างนี้ไหมนะครับ ถ้าตัวไล่เลียงอย่างเงี้ยมันอาจจะทับกันไม่ได้นะครับ
อืม ครับ
ต้องไปหาตัวผู้ที่ใหญ่กว่า
อืม
เอาตัวเมียที่ขนาดเท่านี้ไปใส่ตัวผู้ที่ใหญ่กว่าอะไรประมาณนี้เนาะ
ครับ
เราค่อยนั่นไปนะครับ ถ้า
ต้องให้มันเล็กกว่ากันนะ
ให้มันเล็กกว่ากันนะครับ ถ้ามันเท่ากันหรือเสมอกันเนี่ย มันจะไม่ค่อยยอมกันเท่าไหร่ครับผม
ใช่บ่อนี้เลยครับ
นี่
ใช่ครับ
ครบแล้วใช่ไหมครับแถวนี้ ครบยัง
นี่ตัวนะ
ครบแล้วครับ ไปฝั่งโน้นเลยครับ
เดี๋ยวค่อยมาเช็คว่ามันได้3ตัวหรือเปล่านะครับครับผมฝั่งนู้นเนาะ จับสูงๆหน่อยนะครับมันกลัวมันขึ้นมาได้เลย ถ้ามันกัดยังไงไม่สบอารมณ์เลยนะครับ นะครับอย่างเนี่ยอย่างแบบ ถ้าเราจะเอาลูกนะครับไปผสมพันธุ์ต่อนะครับถ้าเราอยากเอาลูกหนูไปผสมพันธุ์ต่อเนาะก็คือเนี่ยแต่ละบ่อเนี่ยมันคนละพ่อคนละแม่อย่างนี้นะครับ
ครับ
อย่างผมเอามาให้เนี่ยตัวผู้20ตัวนะครับมันไม่ต่ำกว่าตัว10นะครับ10แม่หรือว่าตัวผู้มากกว่า 4-5 พ่อ 4-5 ตัวอยู่แล้วอะไรประมาณนี้เราสามารถสลับกันได้หมดเลย ก็คือจริงอยู่ว่าบ่อเนี่ย จริงอยู่ว่าบ่อเนี่ยก็บ่อเนี่ยอาจจะเป็นตัวพ่อ ตัวผู้เป็นลูกพ่อเดียวกันนะครับแต่ตัวเมียมันคนละพ่อคนละแม่แล้วมันสลับกันได้ครับ
อืม
ก็คือเอาบ่อเนี่ยสลับกับบ่อนี้ได้บ่อนี้สลับกับบ่อนี้ก็คือ
อืม
เวียนไปเวียนมาอย่างเงี้ยได้หมด
สลับได้
ใช่ครับเพราะว่ามัน
ห้ามเอาในบ่อเดียวกัน
แต่ใช่ครับคือห้ามเอาหมอด้วยกันก็คือโอกาสนะครับโอกาสที่หนึ่งหนูจะออกมาพิการโอกาสที่หนูออกจะมาตัวเล็กมันมีนะครับแต่ถ้าเราสลับแบบเอาบ่อนี้ใส่บ่อเนี้ยเอาบ่อนี้ใส่บ่อเนี้ยก็คือโอกาสที่หนูมันจะพัฒนามันจะสร้างกล้ามเนื้อมันจะโตขึ้นไปเรื่อยอะไรประมาณเนี้ยลักษณะแบบนี้เนาะครับผมก็คือเหมือนคนเราเนี่ยทำไมเขาไม่ให้เอาพ่อแม่เดียวกันไม่ให้เอาครอบครัวเดียวกันเพราะว่ายีนแต่ละยีนมันอาจจะเหมือนกันแล้วมันออกจะมาอาจจะมีจุดด้อยอะไรประมาณนี้แหละครับ
อืม ครับ
ถ้าเราก็คือเราไม่ต้องหาเพิ่มเราก็แค่ จดบันทึกแล้วก็เรียกให้ดีครับเอาแค่เอาลูกบ่อนี้กับลูกบ่อนี้ไปใส่กันนะครับต่อไปเดือน4 เดือนแรกอย่างเงี้ยมันได้ลูกมาพอผสมแล้วก็ลูกบ่อนี้ไปใส่กับลูกบ่อนี้ ลูกบ่อนั้นไปใส่กับบ่อนั้น อีก4 เดือนเราไปแล้วก็ลูกบ่อนั้นมากลับขึ้นบ่อนี้เนี่ย
อืม
มันวนเป็นโอ้สิบก็รอบได้เลยครับก็คือเอาลูกไปสลับไปเรื่อยแต่เราไม่มั่นใจแล้วหรือว่าเราคิดว่าเราสลับมา หน้ามันน่าจะชนกันแล้วแล้วก็เอาไปซื้อตัวผู้ทีมงานหรือซื้อตัวผู้แถวบ้านมาเรามีตัวเมียอยู่แล้วอะไรแบบนี้ไปคัดเอาตัวผู้ตัวยาวๆหน่อยมาทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในลักษณะแบบนั้นได้ครับถ้าแบบว่าเราลงทุนเพิ่มเอาหนู3
ใช่ อืม อืม
เดือน4 เดือนอย่างเงี้ยมันแพงแล้วก็เอาหนู1 เดือนหนู2 เดือนตัวผู้ที่ว่าจะมาคุยสายเพราะเราเลี้ยงมาก่อนอยู่แล้ว
ครับ
ในลักษณะแบบนี้เนาะ
ครับ
ถ้าเราจะทำพ่อแม่พันธุ์ต่อครับผม
ครับ
คือบางคนกลัวไงครับกลัวว่าหนูเลียดชิดกลัวนู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ก็คือหนูเรายังไม่ได้สลับเลย ก็ซื้อมาแล้วอะไรประมาณนี้แต่อันนี้ก็คือสลับได้เลยครับรับรองผมไม่กล้าเอาพ่อแม่เดียวกันทั้ง60
อืม
ตัวมาให้หรอกครับ
สองตัวเลยเนาะ
ครับผม
เออ
ที่ผมให้จับด้วยทุกตัวเนี่ยผมให้เช็คนะครับว่าเป็นตัวผู้จริงไหมเป็นตัวเมียจริงไหมไม่ใช่ผมเอาแต่ตัวผู้มาให้เหรอ
ใช่
ผ่านไปเดือนหนึ่งเอาทำไมไม่ได้ลูกอะไรประมาณนี้ที่ให้จับด้วยทุกตัวนะครับ จะให้เช็คหนูด้วยว่าเป็นตัวผู้ตัวเมียจริงไหม ไม่ใช่ว่าเอาลงบ่อด้วยกันแล้วเห็นมันตัวเล็กกว่ากันนึกว่าเป็นตัวเมียอะไรประมาณเนี้ย จับตอนนี้ก็คือจับต่ำๆอย่างนี้ได้อยู่นะครับแต่อยู่ในบ่อนี่พยายามจับให้สูงๆที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะตกใจไม่ใช่อะไรหรอกครับถ้ามันตกใจนะถ้ามันขู่นะแต่คือช่วงนี้มันไม่ได้ขู่ไม่ได้ตกใจก็คือไม่เป็นไรครับ ไม่ได้ซีเรียส แต่ถ้าเขาขู่เขาตกใจพยายามจับให้มันสูงๆหน่อยนะครับ ครบยังครับ
นู่นอีกสองตัว
อีกสองตัว
อีกบ่อนึง
สูงๆเลยนะครับแต่สองตัวมันสะบัดนะ มันไม่ที่เอกสารอยู่หลังบ่อครับมัน เบิ้งให้ดีนะ ว่าเป็นไหน เดี๋ยวกี่ตัวครับ
บ่อเลย
อีกบ่อหนึ่งสองตัวใช่ไหม
ครับ
อ้าว สองตัว กลัวมันไม่ครบกลัวมันแหกกรงเนี่ย <laughs> ก็เลยถาม ทำไมมันเป็นน้อยๆไงครับ น่าจะบอกแล้ว3ตัวหมดแล้วนะครับใช่ไหม ผมใช่ว่านะครับก็คือเพราะว่าผมเลี้ยง มาด้วยกันตั้งแต่เล็ก
อืม
เป็นคอกแม่เนี่ยอาจจะเป็นแม่เดียวกันเลยทั้ง4ตัวนะครับตัวผู้ก็เป็นแม่เป็นพ่อเดียวกันเนี่ยทั้ง2ตัวเลยแต่ก็คือ ให้ไม่ได้เป็นแค่พี่น้องเดียวกันเฉยๆต่อไปอาจจะทำแบบนั้นก็ได้ก็คือแต่เนี้ยเราก็ลองดูก่อนนะ
อืม
ผู้หนึ่งเมียหนึ่งมันดีแบบไหนนะครับผู้หนึ่งเมียสองมันดีแบบไหนหรือแบบผู้สองเมียสองมันดีแบบไหนแต่ละคนมันเลี้ยงไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะเลี้ยงผู้หนึ่งเมียหนึ่งได้สำเร็จเพราะมันไม่กัดลูกไปเลี้ยงผู้หนึ่งเมียสองหรือว่า
ลองดู
ผู้หนึ่งเมียสองเนี่ยเอาที่กัดลูกไหมอะไรประมาณเนี้ยหรือไปเลี้ยงผู้สองเมียสองเนี่ยมันกัดลูกไหม แต่ละคนมันเลี้ยงไม่เหมือนกันหนูเป็นสัตว์ที่นะครับ สัญชาตญาณของสัตว์ป่าเนาะเขาจะระแวงกับเขาจะกลัวหรือตกใจอะไรประมาณเนี้ยถ้าไม่ตกใจกับไม่ระแวงรับรองว่าไม่กัดลูกแน่นอนไม่กลัวก็คือไม่กลัวเราไม่ตกใจเราไม่ตกใจเสียงหมวกเสียงหมาเสียงอะไรก็ ว่ากันไปเนาะ
ครับ
แบบนั้นเขาจะไม่มีอาการกับลูกนะครับหรือเขาไม่กลัวตัวผู้ตัวผู้ไปกวนเขาไหมในลักษณะแบบนี้
ครับ
นะครับเราก็ต้องไปดูนะครับเหตุผลที่กับเขากัดลูกมีแค่ลักษณะแค่นี้ มีคร่าวๆแค่นี้ครับ
ครับ
ไม่มีปัญหาปัจจัยอื่นเลย
อืม
กับคนไม่ดูแลไงก็คือคนที่แค่เวลามาให้อาหาร
อืม
แล้วก็ไปให้อาหารแล้วก็ไปเวลาเขาออกลูกเขามาเปิดดูอะไรประมาณเนี้ย
อืม
เขาก็เลยระแวงก็เลยตกใจก็เลยกัดเฉยๆครับ
ครับต้อง
เพราะว่ามันเป็นธรรมสัตว์ที่ระแวงเนาะ
อืม
นี่ส่วนเป็นเอกสารนะครับ
ต้องคอยดูคอยอะไรเนี่ย
ครับผมเอกสารก็คือจะให้เก็บเอกสารนี้ไว้นะครับ ก็คือเอกสารก็มีประมาณนี้นะครับ
ครับ
ก็คือ ไม่ได้บังคับนะครับ แต่ก็คือมันอาจจะเขียนยาวๆหน่อยเนาะ
อืม ครับ
ก็คือไม่ได้บังคับว่าเนี่ยประมาณนี้ไม่ได้บังคับว่า ต้องขายคืนผมนะ
ครับ
เลี้ยงแล้วก็คือต้องส่งผมตลอดนะไม่ใช่ครับ ก็คือเอกสารตัวนี้มีแค่ ผมรับประกันราคาให้นะครับ ลงทุนไปกับผมนะครับผมรับประกันราคาให้ว่าไม่ต่ำกว่า150นะครับรับประกันให้4 ปีอย่างเงี้ยจะขายคืนให้ใครก็ได้นะครับ ได้ราคาดีได้ราคาสูงกว่านั้นคือขายให้ไปเลยนะครับ แต่ถ้าเลี้ยงแล้วขายเองไม่ได้ ขายได้ราคาที่ต่ำก็คือผมรับประกันให้ต่ำประมาณ150ก็อาจจะซื้อ200มันจะขึ้นกับฤดูกาลขึ้นอยู่กับช่วงขึ้นอยู่กับวันเวลาของเขาผมไม่สามารถการันตีได้ว่าคนนี้ซื้อหนูจากผมไปเลย ผมสามารถรับให้ตัวละเท่านี้ ค่อยมาคุยกันทีหลัง
ครับ
แต่ก็คือรับประกันว่าไม่ต่ำกว่าโลละ150แน่นอนนะครับเอกสารตัวนี้ให้เก็บไว้นะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็คือกรอกแล้วก็คือถ่ายรูปส่งผมหน่อยเนาะครับผม ครับผมคือผมไม่ได้เก็บครับ ให้เลยไปเลย
อันนี้
ใช่ใช่ใช่ครับการันตีเลยว่าเลี้ยงแล้วมีที่ขายแน่นอนครับผมในลักษณะแบบนั้นเนาะครับผม
ต้องอ๋อ อ๋อ อ๋อไอ้ถ่ายแล้วก็ส่งไป
ครับผมขี้เกียจแล้วไปถ่ายแล้วก็ส่งให้ผมส่วนเราก็มาเช็คดูหนูแล้วกันครับว่ามัน
อืม
ได้บ่อละ2-3ตัวไหมบางทีอาจจะลืมไหมอะไรลักษณะแบบนี้เนาะค่อยๆมาเปิดเช็คนะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ผมก็จะเก็บคงขึ้นข้างหลัง
ครับ
กดติดตามและกดรูปกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของหนูนาอเล็กฟาร์ม